Everybody hands up, just do it, clap your hands, just in the feeling.
แฟนบอลถือว่าเป็นอีกหนึ่งหัวใจสำคัญของสโมสร เพราะเปรียบเสมือนกับเป็นผู้เล่นคนที่ 12 ของทีม เป็นผู้ที่อยู่เคียงข้างสโมสร และให้การสนับสนุนทีมมาโดยตลอด ไม่ว่าจะแพ้หรือชนะ พวกเขาก็ไม่เคยทอดทิ้งทีม ครั้งนี้อูดี้โชคดีที่มีโอกาสได้พูดคุยกับเจ้าของร้านเซมเบ้ที่เก่าแก่ที่สุดในญี่ปุ่นของกรุงโตเกียว เขาเป็นแฟนตัวยงของ FC โตเกียวมาอย่างยาวนาน ทั้งที่ทีมไม่เคยคว้าแชมป์ลีกสูงสุดของประเทศได้เลย อยากรู้แล้วใช่ไหมครับว่าอะไรทำให้เขารักและเชียร์ทีม FC โตเกียวได้เหนียวแน่นขนาดนี้ ไปฟังคำตอบกันเลยครับ
はい、そうですね。はい、そうです。10年ぐらい、12、3年になりますかね。はい。まあ、FC 東京東京のチームですし、FC 東京の元の親会社東京ガスさんの、所在はこの港区ですので、ですから自分の街のチームという気持ちで応援しています。はい。あ、それはさすがにできないので、お店が終わってから行ったりとか、あと他の方にちょっと頼んで、で、応援に行ったりとか、あとは行けない時は息子に頼んで息子に行ってもらったりとか、そういう形で応援してます。もちろんそれを目指して応援してます。他のカップはいろいろ取ってるんですけども、リーグ戦はまだ優勝してないので、それを優勝するのを見るのが楽しみで応援しています。きっとやってくれると思います。できたら今年やってほしいですよね。 <laughs> そうですね。とても選手もフレンドリーですし、うちにもお店にも来てくれたり、マスコットのドロンパ君も来てくれたり、うちのおせんべいが大好物というふうに言ってくれているので、とても身近な存在で応援してるし、やはり試合がある日は一日朝から楽しみですし、勝ってそのニュースを見たり、翌日の新聞見るのも楽しみだし、週末はやはりそれで、息子と一緒に盛り上がって楽しんでます。はい。
始めようとびきりの New story さあ前だけ見つめて Just let it go Alright. Oh 君の声が聞きたい。
นอกจากเรื่องของทีม FC โตเกียวที่กำลังเติบโตและจะก้าวขึ้นเป็นทีมระดับหัวแถวของเจลีกแล้ว สนาม FC โตเกียวก็มีชื่อเสียงไม่แพ้กัน โดยสนาม FC โตเกียวมีชื่อว่าอายิโนโมโตะสเตเดียม สนามแห่งนี้ตั้งอยู่ทางตอนใต้ของโตเกียว ใช้เวลาเดินทางประมาณครึ่งชั่วโมง โดยนั่งรถไฟจากชินจูกุ ก็จะมาถึงสนามอายิโนโมโตะสเตเดียมที่สามารถจุแฟนบอลได้ถึง 50,000 คน ในที่นั่งของทั้งสองฝั่งสนาม ตัวสนามแห่งนี้จะมีลู่วิ่งรอบสนามฟุตบอล พื้นหญ้าจะใช้เป็นหญ้าเทียม สนามแห่งนี้นอกจากจะใช้แข่งขันฟุตบอลแล้ว ในฤดูร้อนสนามอายิโนโมโตสเตเดียมมักจะใช้เป็นสนามจัดคอนเสิร์ตอีกด้วย และที่สำคัญอายิโนโมโตสเตเดียมเป็นสนามที่ถูกคัดเลือก ให้ใช้ทำการแข่งขันมหกรรมโอลิมปิกเกม 2020 ที่ญี่ปุ่นได้เป็นเจ้าภาพอีกด้วย มาสคอตก็เป็นส่วนหนึ่งของทีมที่ขาดไม่ได้ โดยมาสคอตของทีม FC โตเกียวมีชื่อว่าโตเกียวโดรอมป้า ได้รับแรงบันดาลใจจากตัวทานุกิของญี่ปุ่น ที่เปิดตัวในเดือนมกราคมปี 2009 เขาเป็นที่รู้จักจากการที่จะคอยออกมาแสดงทักษะและความแข็งแกร่งในช่วงเวลาก่อนการแข่งขันและพักครึ่ง และบ่อยครั้งที่เขาจะออกมาเล่นกับล้อระเบิดปั่นจักรยานล้อเดียว หรือแม้แต่เต้นเบรกแดนให้แฟนคลับได้ชมกัน จนมักจะได้รับการโหวตจากแฟนบอลให้เป็นตัวนำโชคที่เจ๋งที่สุดตัวหนึ่งในเจลีกอยู่เสมอ ช่วงสุดท้ายของ Here We Go เรามีรางวัลมาแจกกันกับสินค้า Official ส่งตรงจากสโมสรในศึกเจลีกเฉลยคำถามประจำสัปดาห์ที่ผ่านมาที่ถามว่าชุนสุเกะนากามุระเคยไปเล่นฟุตบอลยังต่างประเทศกี่สโมสร คำตอบก็คือ 3 สโมสร มีเรจิน่า กัสโกเซลติก และเอสปันยอนสำหรับผู้โชคดีทีมงานก็จะส่งติดต่อกลับไป เพื่อรับรางวัลลูกบอลเจลีกพร้อมลายเซ็นชุนสุเกะนากามุระจากสโมสรโยโกฮาม่าเอฟมารินอส สัปดาห์นี้เป็นคิวของหนังสือกระเป๋าเงินทรงมาสคอตสโมสร FC โตเกียว โดยกติกามีอยู่ว่าให้ท่านผู้ชมส่งคำตอบเข้ามากับคำถามที่ว่ามาสคอตของสโมสร FC โตเกียวได้แรงบันดาลใจมาจากตัวอะไร ทราบคำตอบแล้วก็ส่งเข้ามากันที่ herewegofc@gmail.com หมดเขตรับคำตอบวันศุกร์ที่ 31 มกราคมนี้ ส่วนผู้โชคดีจะมีการประกาศผลบนแฟนเพจสยามสปอร์ตฟุตบอลชาแนลและจะได้รับการติดต่อกลับไปโดยทีมงาน ส่วนใครมีข้อแนะนำติชมรายการก็สามารถส่งอีเมลกันเข้ามาได้ที่อีเมลเดียวกันนี้ herewegofc@gmail.com และที่สำคัญใครที่พลาดตอนไหนของ Here We Go ก็สามารถเข้าไปชมย้อนหลังกันได้ที่ YouTube เพียง search หา channel ของ Here We Go ที่ช่อง Search Follow ก็ตามดูกันได้เลย ในสัปดาห์หน้าอูดี้มีโอกาสนั่งรถไฟชินคังเซ็นเป็นครั้งแรก โดยจุดหมายอยู่ที่ชิซึโอกะ เราจะไปดูพิพิธภัณฑ์ซูชิที่เอสพาวดีนพลาซ่ารวมไปถึงชมบรรยากาศริมทะเลแปซิฟิกบนอ่าวซูรุกะ เพื่อชมภูเขาไฟฟูจินั่นเอง แต่สัปดาห์นี้หมดเวลาแล้วต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีครับ
いつも僕の後ろを歩いてた。いつかうまくいくよと笑っていた。